มีคำถามว่าธุรกิจครอบครัวเกี่ยวข้องกับตัวกฎหมายและภาษีอย่างไร จริงๆแล้วธุรกิจครอบครัวเนี่ยมีความเกี่ยวข้องกับกฎหมาย เกี่ยวข้องกับภาษีไม่น้อยกว่า10เรื่องนะครับเราเริ่มตั้งแต่ในส่วนของบริษัทก็มีกฎหมายเกี่ยวข้องกับเรื่องทุนเรื่องหุ้นเรื่องเงินปันผลเรื่องกรรมการบริษัทยังไม่พอนะครับในตัวบริษัทก็มีภาษีที่เข้ามาเกี่ยวข้องก็เรื่องภาษีเงินได้บุคคลธรรมดาภาษีบริษัทตัวภาษีมูลค่าเพิ่มภาษีธุรกิจเฉพาะดังนั้นพอเราพูดถึงกฎหมายที่เกี่ยวข้องเอาใกล้ตัวกับธุรกิจกงสีก็อย่างเช่นครอบครัวก็มีกฎหมายครอบครัวการใช้อำนาจปกครองบุตรสินสมรสสินส่วนตัวเรื่องของการหย่าเรื่องของพินัยกรรมเรื่องของมรดกไปโยงเรื่องภาษีมรดกภาษีการให้นะถ้าเป็นที่ดินก็จะเป็นทรัพย์กงสีมีเรื่องภาษีที่ดินเข้ามาเกี่ยวข้องมีเรื่องการถือครองที่ดินร่วมกันนะฮะไปเรื่องสัญญาอันนี้ก็เกี่ยวข้องกับสัญญากงสีเช่นสัญญาระหว่างผู้ถือหุ้นในธุรกิจครอบครัว ตัวสัญญาก่อนสมรสเราจะเห็นว่าถ้าแยกแยะออกมาเนี่ยจะมีกฎหมายที่เกี่ยวข้องกับธุรกิจครอบครัวเนี่ย10 กว่าเรื่องภาษีอีก10 กว่าเรื่องนะครับแล้วก็ ดังนั้นเวลาเราจะบริหารจัดการธุรกิจครอบครัว สิ่งที่ควรจะต้องฝากไว้ก็คือว่าสุดท้ายถ้าเราใช้กฎหมายและภาษีเป็นเครื่องมือในการป้องกันมันก็จะกลายเป็นวัคซีนที่ กฎหมายเป็นวัคซีนนะครับตัวภาษีเป็นยาบำรุงให้กับธุรกิจครอบครัวที่มันมีความแข็งแกร่ง มั่นคงมากขึ้นและยั่งยืนนะหากท่านใช้ กฎหมายและภาษีเป็นมีดผ่าตัดในที่สุดก็จะไปผ่าตัดกันในศาลคือตัดญาติขาดมิตรตัดพี่ตัดน้องตัดพ่อตัดแม่ตัดลูกธุรกิจครอบครัวที่มีปัญหาใช้กฎหมายและภาษี ระงับความขัดแย้งกันนะฮะแล้วก็ใช้เป็นเครื่องมือในการตัดญาติขาดมิตรตัดพี่ตัดน้องตัดแม่ตัดลูกก็คือตัวอย่างของโรงแรมดังสุขุมวิทนะครับก็เป็นคดีระหว่างลูกชายคนเดียวกับแม่และพี่สาวนะครับอีกคดีหนึ่งก็เป็นเคสธุรกิจครอบครัวตลาดใหญ่เลยนะครับมูลค่าหลายหมื่นล้านนะก็เป็นเรื่องของพี่น้องนะครับหลังจากที่คุณแม่จากไปก็ดังนั้นเนี่ยพอเราพูดถึง ตัวกฎหมายและภาษีเนี่ยอย่าให้กฎหมายและภาษีเป็นมีดผ่าตัด ตัดพี่ตัดน้องตัดญาติขาดมิตรตัดแม่ตัดลูกขอให้ใช้เครื่องมือนี้เป็นวัคซีนกฎหมายใช้เป็นวัคซีนได้ไม่ต้องไปใช้กันในศาลภาษีนี้ใช้เป็นวัคซีนเป็นยาบำรุงของธุรกิจครอบครัวได้โดยที่ไม่ต้อง นำไปสู่มือของหน่วยงานจัดเก็บภาษีทั้งหลายครับ